ถังดับเพลิง อันนี้คือ10 ปอนด์นะ 10 ปอนด์15 ปอนด์แล้วแต่นี่คือตั้งเล็กๆมันใช้อ่านง่ายหรอกไม่ยาก มันมีอยู่4 ขั้นตอน คือ ดึง ปลด แล้วก็กด แล้วก็ส่าย คือดึงปลดกดส่าย4 ขั้นตอนหายเดี๋ยวเรามาเล่น4 ขั้นตอนนี้เป็นแบบนี้นะทุกคนจะได้ใจเป็น คือเอาแบบว่า4 ขั้นตอนที่ใช้งานก่อนหาย อย่างอื่นคอยว่ากัน ดึงก็คือให้ดึงสลักนี่ เนี่ย มันจะมีโดกวูรัดอยู่ ซึ่งถ้าเราดึงแบบนี้มันก็ดึงไม่ออก ซึ่งวิธีการดึงให้หลุด เราจะหมุนไปข้างหน้า หนึ่งรอบหมุนเลยปุ๊บ พอหมุนเสร็จแล้วก็ ดึงออกมาเลยนี่ดึงออกแล้ว มาดึงออกมาแล้วทีนี้ นี่คือขั้นตอนแรก ดึงออกมาแล้วขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่สอง เอามือนี้ จับไปที่คอ คือปลด ด้วยซ้ายดึงซ้ายซ้ายปลดซ้าย ดึงซ้ายปลด นี่คือปลด ขั้นตอนที่สามคือกด อันนี้คือผมทำไม่ได้นะแต่ผมไม่กดนะผมทำยามีตั้งมีทำยามี คือขั้นตอนที่สามคือกด ขั้นตอนที่สี่ก็คือ ซ้าย แต่เดี๋ยวว่าถึงขั้นตอนนั้นไปเลยอันนี้คือ ดึงนะ ปลด มาเลยการกด การกดนี่ทุกคน ไม่ใช่ว่าให้กำรวบแบบนี้นะ กำรวบแบบนี้กดลงไปนี่มันที่นีบมือได้ นี่ในอุ้งมือนี่ มันจะฮีบมือเราได้ อย่างนี้ ให้ทุกคน ทอดเข้าข้างหลังนี้นี่เห็นไหม ทอดเข้าข้างหลังนี้ ให้เอาสั้นมือตรงนี้ กด ขั้วแม่มือนี้ เท้าไปข้างบน กันแบบนั้นมันนีบมือ นี่เท้าไปข้างบนแบบนี้ เข้าใจไหมทุกคนง่ายๆอันนี้คืออย่าการกดโดยสั้นมือ ซึ่งการจับไส้ก็เหมือนกัน จับไส้ขึ้น ฉีด ดึงปลดกดทรายนะ เนี่ย ถ้าจับแบบนี้ได้ไหมครับ จับแบบนี้ จับแบบนี้มันไม่ขึ้นช่วยมันไม่ขึ้นช่วยมันตรงนี้ ให้ไปจับที่ปลาย การจับที่ปลายนี่คือวิธีการจับ เดี๋ยวเลยแล้ว นี่วิธีการจับ จับเดี๋ยวไอ้หัวมือสาบกดให้ห่างจากปลายนี้ประมาณ1 นิ้ว เพราะว่าเวลาฉีดเล็งเป้าหมายเนี่ยคือไส้ ไปที่ต้านกองไฟ ทุกคนเข้าใจนะไอ้ต้านกองไฟไม่อยากไฟติดตรงนี้หยอดไฟอยู่ปลายไม้ไปฉีดอยู่บนปลายไม้มันก็ไม่รับ ต้านกองไฟ นี่คือจับ แต่บางคน จับแบบนี้ทุกคนช่องนิ้วจับแบบนี้ จับแบบนี้หรือว่าจับตรงนี้ ช่วยมันทักนิดช่วยมันทักนิด ไอ้กล้องเนี่ยมันขึ้นก็มันขึ้นแน่กล้องเนี่ยมันไม่ขึ้นมันก็มันต้องช่วย เอา ถึง จับแบบนี้ก็เราไม่โทษนะเพราะว่าบางคนไม่ขึ้น ครั้งแรกจับไม่เป็น แต่ถ้าว่ารู้แล้วจับเป็นแล้วมันก็ แล้วก็จะกดแล้วก็ฉีดแล้วก็ใส่ เข้าไปอ้าวไว้ เนี่ย ที่ขั้นตอนดึง ปลดกดแล้วก็ส่าย แค่นี้ทุกคนไม่มีอะไรมากแบบนี้ เล่ถังดับเพลิงเบื้องต้น นะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ เอาทุกคน คลิปนี้ก็เท่านี้แล้ว ไม่มีอะไรมากใครเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้หลวงมั้งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปนี้ก็เท่านี้หวัดดีครับผมบ๊ายบาย